สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะกับภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภแทนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะกับการถ่ายทำกับการบรรยายของแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม สำหรับในครั้งนี้นะผู้ชมเนาะอย่าลืมนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขต่างๆที่เรา ให้ไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม เราไม่ได้ทำให้ท่านงมงายนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมิน จุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดู ในเลขธูปนะท่านผู้ชมเราก็จะเดินพาท่านผู้ชมมารับชมกัน กับสถานที่ภายในวัดกันก่อนนะท่านผู้ชมว่ามีอะไรแปลกใหม่บ้างนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะหากคุณชอบคลิปคลิปนี้นะท่านผู้ชม ส่วนใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคนที่ให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมแอดมินก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะ สำหรับตัวเลขต่างๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม หากมีปาฏิหาริย์จริงที่นี่หวังว่าจะมีรถสักคันนะท่านผู้ชมร้องขึ้นมานะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมวันนี้จะเกิดปาฏิหาริย์อะไรกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม หากแม่ตะเคียนท่านเนาะ ให้ตัวเลข หรือเห็นเลขไหนที่จะออกเนาะ ก็ขอให้มีรถสักคันหนึ่งที่จอดในบริเวณนี้เสียงดังนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็คือแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นภาพสวยๆที่เราเก็บมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้นะท่านผู้ชม ความสวยงามก็ยังมีคงอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะกับความสวยงามที่นี่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขต่างๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของเราเนาะ หวังว่าวันนี้คงจะเกิดปาฏิหาริย์นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่จะให้ท่านผู้ชมไปในวันนี้เนาะ ก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ ต้นมะพร้าวก็สูงกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมสำหรับต้นมะพร้าวที่นี่เนาะ แอดมินก็อยากจะถูกรางวัลใหญ่ๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอยากจะมาช่วยทำหอระฆังกันที่นี่เนาะ ถ้าเจ้าแม่ตะเคียนเมตตานะท่านผู้ชมเราก็คงจะได้ มีโอกาสได้มาทำหอระฆังกันที่นี่อีกสักวัดหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันนะครับ ตัวเลขต่างๆที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะท่านผู้ชม ไปดูตัวเลขด้วยกันนะแอดมินจุดธูปกันไว้แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูว่าตัวเลข ในงวดนี้จะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ สำหรับตัวเลขเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชม แต่ตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะออกมาทั้งสามตัวแล้วนะท่านผู้ชม เก้าเจ็ดสี่นะท่านผู้ชมเนาะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดเก้าสี่สี่เก้านะท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นหกเจ็ดสี่ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะหกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดสี่สี่เจ็ดหรือจะเป็นหกสี่สี่หกก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม หากใครชื่นชอบจัดได้เลยนะท่านผู้ชมนะหากใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมอาจจะเป็นคลิปไม่ยาวเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมตัวเลขได้ไปแล้วเนาะ ก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังนะแม่ตะเคียนทองเนาะในคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้เห็นคลิปตัวเลขสวยๆด้วยนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์หากคุณชอบใช่กดแชร์นะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแม่ตะเคียนทองที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชม นี่คือคำบูชาแม่นางตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะขอพรกันได้เลยนะท่านผู้ชมผ่านหน้าโทรศัพท์ ของแอดมินเทพณัฐกรได้เลยนะท่านผู้ชม ขอได้เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคำอวยพรหรือมาขอพรกับแม่ตะเคียนทองที่อยู่ในวัดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผู้ชมฝากกดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกันด้วยเนาะสำหรับตัวเลขสวยๆจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ